สวัสดีครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันมงคลชัยมหาฤกษ์ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานโปรแกรมกิจ กระแสเงินมาที่มัจฉาเทวะมังกรทอง เพื่อเผยแผ่บุญบารมี ถ้าท่านผู้ใดได้เห็นคลิปนี้แล้ว จงมีความมั่งคั่ง มั่งมีเงินไหลนองทองไหลมาณชาลิติ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะเปิดจิตโมเปิดใจพุทธเปิดตาทาเปิดปาก อย่าเปิดโชคลาภเงินไหลเข้ามาณชาลิติ มัจฉาเทวะมังกรทองเงินไหลนองทองไหลมาณชาลิติ มัจฉาเทวะมังกรทองเงินไหลนองทองไหลมาณชาลิติ ณเปิดจิตโมเปิดใจพุทธเปิดตาทาเปิดปากอย่าเปิดโชคลาภเงินไหลเข้ามาณชาลิติณเปิดจิตโมเปิดใจพุทธเปิดตาทาเปิดปาก อย่าเปิดโชคลาภเงินไหลเข้ามาณชาลิติ มัจฉาเทวะมังกรทองเงินไหลนองทองไหลมาณชาลิติ มัจฉาเทวะมังกรทองเงินไหลนองทองไหลมาณชาลิติณเปิดจิตโมเปิดใจพุทธเปิดตาทาเปิดปาก อย่าเปิดโชคลาภเงินไหลเข้ามาณชาลิติณเปิดจิตโมเปิดใจพุทธเปิดตาทาเปิดปากอย่าเปิดโชคลาภเงินไหลเข้ามาณชาลิติ มัจฉาเทวะมังกรทองเงินไหลนองทองไหลมาณชาลิติ มัจฉาเทวะมังกรทองเงินไหลนองทองไหลมาณชาลิติณเปิดจิตโมเปิดใจพุทธเปิดตาทาเปิดปากอย่าเปิดโชคลาภเงินไหลเข้ามาณชาลิติณเปิดจิตโมเปิดใจพุทธเปิดตาทาเปิดปากอย่าเปิดโชคลาภเงินไหลเข้ามาณชาลิติ มัจฉาเทวะมังกรทองเงินไหลนองทองไหลมาณชาลิติ มัจฉาเทวะมังกรทองเงินไหลนองทองไหลมาณชาลิติ มัจฉาเทวะมังกรทองเงินไหลนองทองไหลมาณชาลิติณเปิดจิตโมเปิดใจพุทธเปิดตาทาเปิดปากอย่าเปิดโชคลาภเงินไหลเข้ามาณชาลิติขอเผยแผ่บุญบารมีมัจฉาเทวะมังกรทองเงินไหลนองทองไหลมา สาธุสาธุขอให้เฮงเฮงรวยรวยขอให้เฮงเฮงรวยรวยมัจฉาเทวะมังกรทอง